สนับสนุนโดย Canon Pixma มากกว่าภาพถ่ายคือความรู้สึกที่ส่งถึงกันได้ เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim เราคิดจากชีวิตคุณ
สวัสดีค่ะนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการ Techno ยี่สิบหก
สวัสดีครับ Techno ยี่สิบหก อ่าวันนี้อยู่กับแอมแล้วก็อยู่กับผมริชาร์ดกลับมาแล้ว
ไม่ได้เห็นกันมานานนะคะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาไปบุกรงบุกป่าที่ไหนมาก็ไม่รู้
โอ้จะเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะได้กลับมานะฮะอัปเดตข่าวสารไอทีกันคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวไอทีเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยมันไปเร็วมากเดี๋ยวจะตามไม่ทันซะก่อน
ค่ะ อืม อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาอัปเดตมาตามกันหน่อยนะคะมีเรื่องอะไรดีๆอืม
อ่า อ่าวันนี้เริ่มต้นเลยครับคุณผู้ชมครับกับข่าวแรกของเราคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในการจับจ่ายใช้สอยทำธุรกรรมทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์ต้องฟังให้ดีฮะนอกจากที่จะมีแอปพลิเคชันหรือว่าฟังก์ชันที่เรียกว่า
ค่ะ
Apple Pay ของทาง Apple แล้ว
ค่ะ Apple เขา
Samsung เองก็ไม่แพ้กันนะไม่น้อยหน้าด้วย
ออกมาแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม
ซัมซุงเพย์ ค่ะประกาศไปเลยนะคะตอนนี้เตรียมจะทดลองการใช้งานแล้วนะ
อ่าแต่ว่าการทดลองการใช้งานนี้เนี่ยหลายคนอุ๊ย ฉันมีโทรศัพท์ Samsung มันเป็นรุ่นไหน
เออได้หรือเปล่าใช้ใช้ได้ไหม
เออจะใช้ได้หรือเปล่าอ่ะไปดูกันนะฮะว่ารุ่นไหนที่ใช้ได้แล้วก็ตอนนี้ใช้ได้ที่ไหนบ้างแล้วฮะ
ทาง Samsung เขาประกาศมาเลยนะคะรุ่นที่สามารถจะใช้งาน ซัมซุงเพย์ ได้นะคะเบื้องต้นจะทดสอบกับสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy เอส หกและก็
โอ
เอส้หก Edge ในประเทศเกาหลีใต้เท่านั้นก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ เอส หก แบบดิฉัน ชมพู่อารยาเอฮาเกตใช่ไหม
<laughs> เอาแปลงร่างแล้วเหรอเมื่อกี้ยังเป็นรีชาร์จอยู่เลย
อ๋อเหรอ อ่าแล้วก็ ใช้ได้แค่ในเกาหลีใต้ก่อนในบ้านเกิดของ
ค่ะ
Samsung นะฮะเป็นการทดลองให้เริ่มใช้ก่อนนี่คือ
ใช่แล้ว
Samsung Pay ก็เป็นเทคโนโลยีการจ่ายเงินผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี อย่างที่เราเคยเล่าเล่าไปนะฮะหลายคนคงรู้แหละ
ค่ะ
เอ็น เอฟ ซี คืออะไรนะคุณผู้ชมและอีกอย่างก็คือคุณสมบัติเด่นของทาง Samsung Pay ที่ชนะ Apple Pay ก็คือมันสามารถจ่ายเงินผ่านแท่นแม่เหล็กแทบจะทุกชนิดได้ไม่ใช่แค่แท่นแม่เหล็กที่เป็นเฉพาะระบบ
อืม
เอ็น เอฟ ซี เท่านั้นอย่างเช่นสมมติว่าคุณไปซื้อของในมินิมาร์ทและมีแท่นจ่ายเงินที่เป็นแบบระบบการจ่ายเงินผ่านการ์ดของเขาที่เป็นแถบแม่เหล็กเนี่ย
อืม
ใช้เจ้า Galaxy เอส หก หรือว่า เอส หก Edge ที่มี Samsung Pay จ่ายเงินได้เหมือนกัน
โอ้สะดวกง่ายดายมากเลยนะคะเพราะคุณสมบัติดีแบบนี้แหละค่ะได้มาจากการเข้าซื้อกิจการของบริษัทเทคโนโลยีอย่าง
ใช่
LoopPay ค่ะก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นนี่แค่ถือโทรศัพท์มือถือซัมซุงเอาไว้ใกล้ๆกับเครื่องอ่านบัตรแถบแม่เหล็กรุ่นไหนๆก็ตามนะคะร้านค้าก็จะสามารถได้รับเงินจากผู้ใช้บริการได้ค่ะ
อืม
ขณะที่ Apple Pay และก็ระบบจ่ายเงินมือถืออื่นๆนี่ก็อย่างที่บอกไปใช้ได้เฉพาะแท่นจ่ายแบบ เอ็น เอฟ ซี
ก็คือใช้กับรุ่นอื่นไม่ได้จะต้องเป็น เอ็น เอฟ ซีเท่านั้นมันก็ยังไม่เป็นแพร่หลายด้วยในปัจจุบันอะไรอย่างนี้อ่ะคือทาง
ค่ะ เนาะอืม
Samsung เองเขาบอกนะครับว่าจะเปิดให้ใช้งานเจ้า Samsung Pay เนี่ยเดี๋ยวไม่นานแล้วแหละไม่นานเกินรอได้ใช้กันแน่แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่แต่ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละแต่ก็มีกระแสออกมาอีกนะว่าบริการนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
เร็วๆนี้เนาะ
Galaxy Note ห้าในเดือนสิงหาคมหรือว่าเดือนหน้านี้เอง
อืม ค่ะ
อ๋อ
ใครนี่เป็นขวัญใจนะชอบใช้งานโทรศัพท์มือถือซัมซุงอยู่แล้วโดยเฉพาะรุ่น เอส หก เอส หก เอส เนี่ยเตรียมตัวได้เลยสามารถชำระเงินได้แบบง่ายดายแบบนี้
อืมอีกอย่างก็คือกระเป๋าตังค์แทบจะไม่ต้องพกกันละมั้งเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้การจ่ายเงินทำไมมันง่ายจังเลยทำไมการที่จะได้เงินมานี่มันยากยากเนาะมันไม่เห็นจะง่ายอย่างตอนจ่ายเงิน
เออ ถูกต้อง เออนะเงินไหลออกตัวนี้รวดเร็วเงินกว่าจะเข้านี่คือรอสิ้นเดือนสิ้นเดือนปุ๊บโดนหักอีก
ใช่ไหม เพราะอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นทำให้เห็นว่าเงินของเราเนี่ยออกจากกระเป๋าเราง่ายมาก
ถูกต้องนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบแบบเห็นแบนเนอร์โฆษณาเนี่ยตาม
ค่ะ อืม
website หรือว่าเข้า Google บางทีก็เห็นแล้วแบนเนอร์โฆษณาเออ
ใช่ บางทีเราตั้งใจจะเข้าไป search เออหาตัวผลิตภัณฑ์ว่าเออหน้าตากระเป๋ารุ่นนี้เออนาฬิกายี่ห้อนี้หน้าตาเป็นแบบไหนปรากฏว่าเดี๋ยวนี้
อืม
Google ฉลาดมากเลยนะ
ใช่
เอาให้ทำให้แบบว่าโฆษณาที่เราเห็นเนี่ย search เข้าไปหาเนี่ยปรากฏว่ามีคำว่า purchase เนี่ยอยู่ข้างล่างเลยพร้อมสำหรับซื้อเลยกดปุ่มเดียวซื้อได้เลย
โอ้โห purchase เลยเหรอ โอ้โหนะเงินจะออกจากกระเป๋าง่ายได้เหลือเกิน
มันง่ายมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้เออ
ยุคนี้ อ้าวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของทาง Google นะฮะที่สามารถจะทำให้คุณสามารถซื้อของบนแบนเนอร์โฆษณา
ค่ะ อืม
โดยการคลิกเข้าไปคลิกเดียวเท่านั้นแหละ ออกไปแล้วเรียบร้อยเงินของฉัน
ค่ะ
อ่า
อย่างรวดเร็วนะคะทาง Google Incorporated เขาก็เปิดตัวคุณสมบัติใหม่ค่ะชื่อว่า Purchase on Google หรือว่าซื้อบน Google นั่นเองค่ะ
อืม
จะทำให้ผู้บริโภคนี่คลิกซื้อสินค้าได้โดยตรงเลยนะคะจากโฆษณาในผลการค้นหาในอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นค่ะ
คือก่อนหน้านี้สื่อของสหรัฐสำนักหนึ่งเขาบอกนะครับว่า Google ได้ทดสอบเจ้าฟังก์ชันนี้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและ
อืม ค่ะ
Google ก็ออกมายอมรับว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงพูดง่ายๆคือคุณจะเสียเงินได้ง่ายมากขึ้นแค่คุณเข้า
อืม
Google
ว้ายตายแล้ว
เออคือดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคที่ค้นหาสินค้าบางอย่างบน
ค่ะ
Google ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับคุณผู้ชมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ก็จะเห็นเจ้าโฆษณาตัวนี้มันปรากฏอยู่พร้อมกับมีปุ่มให้คุณเสียตังค์คือปุ่มซื้อนั่นเองเออ
อ่า เออรวดเร็วมาก
คือพอคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะพาไปยังหน้า
ตกใจ
website ของสินค้าหรือว่าแบรนด์นั้นๆพร้อมให้คุณรูดบัตรเครดิตปึ๊บเดียวจ่ายตังค์ไปแล้วได้ของกลับมา
ค่ะ อืม โอ้ยังรวดเร็วนะคะทาง
อืม
Google เขาก็แถลงข่าวในนครนิวยอร์กค่ะว่าจะทดสอบคุณสมบัตินี้กับสินค้าของบริษัทค้าปลีกที่เป็นพันธมิตรในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะและก็มีแผนจะขยายบริการนี้ไปยังผู้ลงโฆษณาจำนวนมากทั่วทั้งสหรัฐในช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าด้วย
คือ Google เนี่ยเขาเป็นการพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งครับคุณผู้ชมในการช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ค้าปลีกแล้วก็แอปพลิเคชันที่ใช้ในการช้อปปิ้งอ่ะ
อืม ค่ะ
อ่าคือใครก็ตามคุณผู้ชมที่ใช้ Google ค้นหาข้อมูลของสินค้าหรือว่าอยากจะซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพาลิงก์เนี่ยไปที่หน้าสินค้าเลยอย่างใน eBay หรือว่าในแอปพลิเคชันอื่นๆทันทีด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เมื่อกดผลการค้นหาของสปอนเซอร์ส่วนบริการผู้ช่วยดิจิทัลอย่าง Google Now เนี่ยก็เพิ่มฟังก์ชันเกี่ยวกับการแสดงข้อมูลของการรีวิวสินค้า
ค่ะ
ที่ถูกค้นหาบ่อยๆอันไหนที่เป็นสินค้าฮิตสินค้าที่แบบเอ้ยมีคนค้นหาบ่อยๆนี่ก็จะมาโชว์ให้บน Google Now ด้วยเช่นเดียวกันคู่กับการแจ้งเตือนสภาพอากาศเรื่องการจราจรพูดง่ายๆคือตอนนี้สินค้าต่างๆมันเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายมากขึ้นและมันทำให้เรานั้นมีจิตใจไขว้เขวที่จะรูดบัตรเครดิตได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวนี้อยู่ยากมากจริงๆนะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราเนี่ยแต่ก่อนแค่มีอีคอมเมิร์ซก็ว่าง่ายแล้วเออเข้าต้องแต่อันนั้นก็คือต้องเข้า eBay ต้องเข้าเว็บไซต์ของมันอันนี้นี่เราท่องโลกออนไลน์อยู่ใน
เออ ใช่ไง ใช่ใช่
Google ดีๆก็ต้องเสียเงินแล้ว
เออนะคุณผู้หญิงก็ชั่งใจกันนิดนึงเนาะไม่ใช่เห็นว่าเฮ้ยมันคิดง่ายซื้อง่ายพรืดกลับมาสิ้นเดือนอ้าวฉันจะกินอะไรมาม่าเหรอ
แต่ว่าดีก็ดีแล้ว วางตัวกันลำบากค่ะใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะคะอืม
อ่านะฮะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมฮะปิดท้ายเบรกนี้กับการให้บริการ Wi-Fi แต่ Wi-Fi เนี่ยไม่ได้ให้บริการธรรมดานะให้บริการโดยถังขยะ
ค่ะ มหัศจรรย์มากค่ะคุณจอชมันเกิดขึ้นได้ที่มุมไหนของโลกคะเนี่ย
มันเกิดขึ้นแล้วสาระที่นิวยอร์ก เอ็น วาย ซี
เมืองแห่งอิสรภาพเมืองนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่เออมันแปลกมากเลยคิดได้ยังไงเนาะไปตั้งฮอตสปอตเอาไว้ที่ถังขยะเนี่ย
โอ้ ใช่แล้วก็คือแบบ
ไม่มีจุดอื่นให้ไว้เหรอ
เออจุดอื่นก็มีให้ไว้ก็ไม่ไว้เนี่ยไปไว้บนถังขยะแล้วทีนี้ถังขยะมันเน่ามันเหม็นขึ้นมาจะทำยังไงเนาะ
อ่าแต่แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ดีค่ะแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วคืออาจจะเป็นเพราะถังขยะเนี่ยมันกระจายอยู่ทั่ว
อ๋อใช่ใช่
ทั่วทุกพื้นที่เลยไง
แทบจะแบบหนึ่งขังเนี่ยรัศมีการที่คนจะมาทิ้งเนี่ยก็อยู่ใกล้กับชุมชนใกล้กับสวนสาธารณะใกล้กับห้างคืออยู่ตามถนนยิ่งกว่าเสาไฟอ่ะ
ใช่ไหม อ่า ใช่เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการเผยแพร่ Wi-Fi เนี่ยน่าจะดีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะบริษัทจากรัฐแมสซาชูเซตส์อย่าง Big Belly ค่ะเขาก็ได้ทำให้ถังขยะของเมืองนิวยอร์กนะคะสามารถปล่อย Wi-Fi ได้แล้วโดยที่ทาง Big Belly เนี่ยได้ยื่นคำขอไปกับทางการนครนิวยอร์กค่ะเพื่อที่จะนำเอาถังขยะที่ติดตั้งฮอตสปอตไปวางเอาไว้ในหลายๆพื้นที่ของเมืองที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตสาธารณะให้บริการค่ะอุปกรณ์นี้ริชาร์ดคุณผู้ชมคะจะใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานอัจฉริยะมากนะแล้วก็สามารถจะแจ้งเตือนไปถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจได้ถ้าหากว่าถังขยะอันนั้นน่ะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วแล้วก็สามารถบีบอัดขยะด้านในได้ด้วยเมื่อใกล้ล้นถัง
อืม จ๋า อ๋อ อ๋อคือมันฉลาดว่างั้นคือขยะใกล้ล้นใกล้เต็มก็บีบอัดขยะแล้วก็แจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่เขามาเก็บมันอะไรอย่างนี้คือก่อนหน้านี้บริษัทนี้คุณผู้ชมเขาได้ทดสอบถังขยะฮอตสปอตของตัวเองเนี่ยสองใบในนิวยอร์กซิตี้เมื่อปลายปีที่แล้วเพื่อวัดปริมาณการใช้งานแล้วก็แรงของสัญญาณ
เออ ค่ะ เออ ได้ด้วยอืม อ่า
เป็นเวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันคือพูดง่ายๆคือลองทดสอบก่อนว่ามัน work หรือไม่ work อะไรอย่างนี้คือตัวแทนจากกลุ่มพัฒนาทัศนียภาพของเมืองคุณผู้ชมอย่าง
ค่ะ
Downtown Alliance นะครับบอกว่าเจ้าถังขยะฮอตสปอตของ Big Belly เนี่ยจะกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า เมกะบิต per sec คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆมันเร็วพอที่จะให้ธุรกิจขนาดเล็กสามารถใช้งานได้ไม่ไปกระทบกับ
อืม
ตึกสูงที่มันถูกบดบังอยู่บดบังสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆคือมันก็ใช้ได้แหละเหมือนกับ
อืม ค่ะ
Wi-Fi ทั่วไป
อ่าไม่ใช่แค่ได้ประโยชน์เรื่องของ Wi-Fi นะแต่ถังขยะเนี่ยยังจะแสดงประกาศของเมืองแล้วก็ขึ้นตัวหนังสือบนหน้าจอได้ด้วยแจ้งคนที่เดินผ่านไปมาละค่ะว่าอินเทอร์เน็ตฟรีใช้ได้ค่ะบริษัทต่างๆนี่สามารถจะใช้หน้าจอนี้เป็นสื่อลงโฆษณาได้เหมือนกันนะเพื่อที่จะนำเอาเงินส่วนนี้ละค่ะมาหล่อเลี้ยงบริษัทแล้วก็เพิ่มการผลิตถังขยะอินเทอร์เน็ตต่อไปให้กระจายไปทั่วเมืองเลยโดยส่วน
อืม
Big Belly นี่ก็จะนำเอาอุปกรณ์มาทดสอบอีกเรื่อยๆในอนาคตนะคะและถ้าหากว่าทางการของนครนิวยอร์กนี่ให้เงินสนับสนุนก็คาดว่าจะนำเอาออกมาใช้งานจริงได้เร็วที่สุดปลายปีนี้ละค่ะ
นี่แหละคือถังขยะอัจฉริยะของจริงอัจฉริยะมาก เออแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายด้วย
ชอบนะตรงที่ว่ามันก็ไม่เป็นไม่ไม่ทำตัวให้เป็นปัญหาด้วยคือรับผิดรับผิดชอบตัวเองบีบอัดตัวเองแล้วก็แจ้งเทศกิจด้วยตัวเองได้
คือถ้าเอาไว้บ้านเราเนี่ยต้องคิดแล้วนะว่าถังขยะแบบเนี้ยพี่ว่าถังขยะหายอะ <laughs> เราว่าถังขยะหาย
โดนเพื่อนบ้านโดนเพื่อนบ้านขโมยไปแล้วเพราะว่าอัจฉริยะมาก
เออเออ ดีไม่ดีนะไปอยู่ร้านเก็บของเก่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออร้านขายของเก่าอย่างเงี้ยอะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยทำให้คนเรานั้นเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถ้าถึงโลกของข่าวสารบนโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นด้วยในจุดที่แบบอาจจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะกลับมาช่วงหน้ามีโครงนวัตกรรมดีๆมานำเสนอในงานของสจลปีห้าแปดนี้ล่ะค่ะ
ของคนไทยนะฮะห้ามพลาดช่วงหน้าครับ
อืมวิศวะห้าแปดค่ะ ดูเทคโนโลยีเจ๋งๆจากทั่วทุกมุมโลกมาแล้วนะคะตอนนี้กลับมาดูเทคโนโลยีในประเทศไทยของเราบ้างค่ะ
แน่นอนนะฮะคนไทยเรานี่เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีและเราก็ส่งเสริมการที่มีนวัตกรรมดีๆเนี่ยออกมา
อืม อืม
ให้คนไทยได้ชื่นชมฝีมือคนไทยด้วยกันกับ
ใช่ไหมคะ
มหกรรมสิ่งประดิษฐ์และก็เทคโนโลยีที่จัดขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าวิศวะห้าแปดนั่นเอง
ใช่ค่ะ อืมงานนี้นะคะเรียกได้ว่าไประดมเอาเทคโนโลยีเด็ดๆล้ำๆมารวมตัวในงานนี้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่อัจฉริยะหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการทำงานของ
อืม อ่า
เอส เอ็ม อี เมืองไทยอย่างเช่นเครื่องผ่ามะพร้าวไทเทคนี่ก็มีด้วยนะ
อ๋อ พูดอย่างเงี้ยไม่เห็นภาพไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไปเลย
อ่ะ เปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ด้านวิศวกรรมวิศวะห้าแปดของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กรกฎาคมที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา งานนี้เรียกว่านำผลงานของนักวิจัยอาจารย์นักศึกษารวมไปถึงภาคเอกชนที่สจลร่วมพัฒนามาจัดแสดงและก็สาธิตให้ดูกันอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นที่รถแท็กซี่คันนี้นะคะถึงแม้ว่าดูภายนอกนี่อาจจะไม่ค่อยต่างจากแท็กซี่คันอื่นๆเท่าไหร่นะแต่จะพบว่าด้านบนเนี่ยมีแผงไฟ แอล อี ดี อัจฉริยะที่สามารถจะบอกถึงสถานะของรถคนขับรวมไปถึงความเร็วได้ค่ะนักวิจัยที่อยู่เบื้องหลังผลงานชิ้นนี้เขาบอกว่าผู้โดยสารสามารถทราบว่ารถแท็กซี่แต่ละคันว่างหรือไม่ว่างหรือว่าถูกผู้โดยสารคนอื่นจองผ่านแอปพลิเคชันแล้วหรือยังนะคะแผงหน้าจอนี้ยังบอกด้วยอีกว่าคนขับเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงส่วนด้านหลังก็สามารถจะบอกความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงของรถแต่ละคันค่ะถ้าหากว่าเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้รถคันหลังก็จะสามารถถ่ายภาพและก็แจ้งร้องเรียนรถแท็กซี่คันนี้ได้เหมือนกันทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อจะแก้ปัญหาพฤติกรรมการขับรถที่น่าหวาดเสียวและก็การปฏิเสธลูกค้าของแท็กซี่ล่ะค่ะ มาต่อกันที่ผลงานระบบบอกข้อมูลสถานะท่อประปาค่ะ ผลงานนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เห็นข้อผิดพลาดของท่อน้ำในภาพรวมได้นะคะ โดยดึงเอาข้อมูลของตัว safety แต่ละตัวในระบบแสดงให้ศูนย์ควบคุมแต่ละแห่งเห็นในหน้าจอเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้การซ่อมแซมระบบท่อน้ำในหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังต้องอาศัยการแจ้งเตือนของอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะ ซึ่งก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสร้างผลกระทบกับระบบอย่างไร แต่ระบบบอกข้อมูลอันนี้จะช่วยทำให้ผู้ใช้งานวางแผนการจัดการซ่อมบำรุงและก็การควบคุมการทำงานได้โดยตรงเลยล่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ งานวิศวะ ห้าแปด ยังมีนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดกลางมาจัดแสดงด้วยค่ะอย่างเครื่องผ่ามะพร้าวแบบกึ่งอัตโนมัติอันนี้มีประสิทธิภาพสูงเลยนะคะ สามารถที่จะผ่าได้ถึง หนึ่งหมื่น ลูกต่อชั่วโมง อุปกรณ์ชนิดนี้ทำงานไม่ยากค่ะ เพียงแค่ผู้ใช้นำเอามะพร้าวมาวางลงบนแท่นวาง จากนั้นระบบก็จะจัดการผ่าให้เรียบร้อยเลย น้ำจากด้านในลูกก็จะไหลลงมาเพื่อที่จะรอป้อนเข้าสู่การผลิตขั้นตอนต่อไปค่ะ นักศึกษาของสจล.เขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้พัฒนาขึ้นมาจากเครื่องผ่ามะพร้าวรุ่นต้นแบบที่ผ่าได้แค่ สามพัน ถึง สี่พัน ลูกต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง และรุ่นเดิมก็ยังต้องใช้พนักงานควบคุมทั้งหมดด้วย แต่ว่ารุ่นนี้จะทำงานได้เองแบบกึ่งอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งในอนาคตก็มีแผนการสร้างให้เครื่องผ่ามะพร้าวทำงานได้เองแบบไม่ต้องอาศัยพนักงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยขณะนี้อุปกรณ์รุ่นนี้ที่นำมาจัดแสดงก็มีภาคเอกชนนำเอาไปใช้ที่โรงงานแล้วล่ะค่ะ งานวิศวะ ห้าแปด ยังดึงเอา partner หลายรายนำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหลายอย่างเข้ามาจัดแสดงด้วยนะคะ อย่างเช่น การสาธิตแว่นตา วี อาร์ หรือว่า Virtual Reality ที่ทำให้ผู้ใช้งานเหมือนกับหลุดเข้าไปในอีกโลกนึงเลย อุปกรณ์ชิ้นนี้กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในวงการเกมนะคะ และก็คาดว่าอีกไม่นานจะกลายมาเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่คอเกมจะต้องมีติดตัวติดบ้านเอาไว้ค่ะ ส่วนกองทัพไทยไม่น้อยหน้านะคะ ได้นำเอาเครื่องจำลองการบินมาให้ผู้ร่วมงานหัดบินด้วยตัวเองค่ะ โดยที่มีทั้งคันบังคับภายในเครื่องบิน และก็ซอฟต์แวร์ที่แสดงภาพเสมือนมุมมองจากบนฟ้า แน่นอนว่าน่าตื่นเต้นนะคะ และผู้เข้าชมก็จะได้รับประสบการณ์ที่หาทดลองได้ไม่บ่อยนัก อีกทั้งยังได้รับความรู้ของเรื่องการบิน และก็ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการบินของกองทัพไทยกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ ใครที่พลาดนะคะไม่ได้ไปร่วมงานนี้ขอบอกเลยว่าเสียดายแทนจริงๆค่ะ ซึ่งก็อาจจะต้องรอไปจนถึงปีหน้านะคะ กว่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้นอีก ว้าวเด็ดๆโดนๆทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้
แต่ละอย่าง
โหเทคโนโลยีนะฝีมือคนไทยเนี่ยสุดยอดและอีกอย่างคือมันเข้ากับความเป็นไทยของเรามากนะฮะ
อืม
เหมาะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับพวก
ใช่
เอส เอ็ม อี สินค้าเกษตรพวกนี้
ใช่ไหมคะ แต่ละอย่างนี้เอามาประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดได้อีกไกลเลยเนาะ
อ่ะส่วนปีหน้าก็ยังจัดอยู่เหมือนเดิมสำหรับวิศวะห้าเก้าเดี๋ยวรอดูว่าจะมีนวัตกรรมอะไรเจ๋งๆมาก็จัดกันทุกปีนะฮะ
อ่า ตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามีข่าวนี้มาบอกค่ะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม Angry Birds
ไอ้จะเล่นภาคใหม่หรือเปล่า
เป็นอะไรนะไปติดตามช่วงหน้าเลยค่ะ
อ่า
โอ้ยลิชชี่ทำอะไรลิชชี่เธอยิงลูกระเบิดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ระบงระเบิดอะไรฉันไม่มีน้อยหน่าอยู่ในตัว
คุณพระตกใจ โอ๊ย ทำไมต้องใช้น้อยหนาอ๋อเหมือนลักษณะเหมือนเล่นเกมอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็นี่ไง
อ่ารู้แล้วทำขนมโตเกียวใช่ไหม
นั่งละไม่คุยด้วยละ
ไอ้ลูกคอนลูกคอน
ไม่ใช่เห็นแบบยิงหนังสติ๊กแบบนี้แล้วเสียงแบบอะไรเงี้ย
เออ เออ
Angry Bird ไง
อ๋อเกมเด็ดที่ทุกคนทั่วทุกมุมโลกนี่รู้จักอย่าง Angry Bird นี่เองเนาะ
ถูกต้องนี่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 
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้านกโกรธนะฮะคุณผู้ชมฮะได้เล่นภาคใหม่แล้วนะฮะสามสิบกรกฎาคมนี้ภาคใหม่ของ Angry Bird จะมาแล้ว
เย้หลังจากที่เฝ้ารอกันมานานแสนนานนะคะข่าวดีอันนี้แหละค่ะออกมาจากทางผู้ผลิตเกมจากฟินแลนด์ค่ะ
เออ อ่าอย่าง โรวิโอ นั่นเองนะเขายืนยันแล้วว่าสิ้นเดือนนี้ได้เล่นแน่นอนสำหรับภาคใหม่ของ
อืม
Angry Bird นะฮะ
อืม
คือทาง โรวิโอ เนี่ยเขาบอกว่าเวอร์ชั่นนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเกมทุกเวอร์ชันของทาง Angry Bird เลยแต่นอกจากภาพการ์ตูนที่เป็น สอง ดี แบบที่เราคุ้นเคยแบบนี้นะฮะแล้วก็ภาพยนตร์
ค่ะ
teaser ที่เพิ่งปล่อยออกมาเพื่อเรียกน้ำย่อยแล้วเนี่ย โรวิโอ เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรอื่นๆเลยนะเกี่ยวกับเกมภาคใหม่คือยังอุบอิบไว้อยู่
อืม เอาไว้มาลุ้นกันเองแล้วกันนะคะ
ถูก
โดย Angry Bird เวอร์ชันแรกสุดนี่ก็เปิดให้คอเกมทั่วโลกดาวน์โหลดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วล่ะค่ะ แล้วก็แน่นอนฮิตไปทุกหย่อมย่าเลยนะคะ กลายมาเป็นปรากฏการณ์ของเกมสมาร์ทโฟน
เออ
จากนั้นก็มีหลาย ๆ เวอร์ชันออกตามมานะคะ ซึ่ง โรวิโอ เขาก็บอกว่าถ้าหากนับทุกเวอร์ชันรวมกันนี่ยอดดาวน์โหลดสูงเลย สามพัน ล้านครั้งทีเดียวนะ
โอ้โห สูงมากนี่เขาเล่นกันเกือบจะ
อลังการ
ครบทุกประชากรบนโลกนี้แล้วนะ
คือแทบจะไม่ทำงานทำการนะเล่นอย่างเดียว
เออแต่ว่าเวอร์ชั่นที่
ค่ะ
มีจำนวนมากๆแบบนี้คุณผู้ชมฮะกลับทำให้คนคิดว่า
อืม
Angry Bird เนี่ยมันก็คงจะมีภาคต่อออกมาแล้วก็คงจะไม่มีอีกแล้วมั้งอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายนี่คือเดี๋ยวจะได้เล่นภาคไหนกัน
อืม คือต้องมีนะ เพราะความนิยมของเกมนี่ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะก็เลยต้องงัดกลยุทธ์ออกมาใช้เช่นการออกเกมตามภาพยนตร์อย่างเช่น
เออ
Star Wars Transformer แล้วก็ Sonic the Hedgehog นะ ตั้งใจจะเจาะกลุ่มเป้าหมายผู้เล่นผู้หญิงด้วยแหละ อย่างเกม Angry Birds Stella ค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าเกมฮิตอื่นๆ อย่างเช่น Clash of Clans แล้วก็ Game of War นี่แข่งขันดุเดือดเลย
โหธุรกิจสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะอย่างเกมอย่างแอปพลิเคชันนี่มันแข่งขันกันเยอะนะและอีกอย่างก็คือทาง
อืม
Angry Bird ก็ต้องแบบไฟอ่ะไฟอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวแบบไม่มีคนเล่นอะไรอย่างนี้อ่ะดังนั้นภาคต่อของเกมนี้คุณผู้ชมฮะก็บอกว่าเป็นความหวังอย่างยิ่งของทางบริษัทโรวิโอเลยนะที่จะต่อลมหายใจของธุรกิจสมาร์ทโฟนตัวเองต่อไป
<laughs> ไม่ยอม อืม อืม ค่ะ
และกรกฎาคมปีหน้าโรวิโอจะนำภาพยนตร์ Angry Bird เนี่ยเข้าโรงหนังให้คนที่เป็นแฟนเกมเนี้ยได้ดูกันอีกด้วย
อืม ต่อยอดไปหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งเกม
เออ
มีทั้งภาพยนตร์ ใครที่เป็นคอนดูชอบเล่นเกม Angry Bird เนี่ย น่าจะตอนนี้เก็บตังค์เรียบร้อยละ เตรียมจะรอดูภาพยนตร์
ใช่ใช่โอปีหน้าเลยนะ
อื
เออนะแต่ว่าคือตอนนี้ Angry Bird เขาก็มีสวนสนุกมีอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เราได้เล่นแล้วก็มีเกมมีโอ้ยเยอะแยะมากมายตุ๊กตงตุ๊กตาก็ทำนะคุณผู้ชมต่อยอดธุรกิจเขา
แต่แน่นอนนะคะสิ้นเดือนนี้รอโหลดกันเลย
ภาคใหม่ นะฮะเราเล่นกัน
เดี๋ยวดิฉันกำลังจะไปเล่นแล้วนะคะปล่อยชีไปในโลกจินตนาการตอนนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าหมดเวลาซะแล้วค่ะ
ใช่ฮะเจอเจอกันได้เช่นเคยครับ Techno ยี่สิบหก เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ที่เดียวนะยี่สิบหก
ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย